มาแล้วครับขบวน 517 นะ ก็ 417 ผ่านเมืองออกเมืองพลไปประมาณ 18 นาทีนะ 517 ก็เข้ามานะ ตอนแรกมาก่อนนะ 517 เนี่ยมาก่อนนะครับ แต่น่าจะถูก กักไว้ที่หนองบัวลายนะครับ วันนี้ 517 ยังไม่เปิดไฟนะฮะ โอ้โห 517 นี่ไฟแลบเลยนะฮะ ไฟออกท่อเลยนะฮะแต่ว่าผมซูมไม่ได้นะ ไออันนี้ถ่ายไม่ได้ใช้โหมดซูมนะฮะ <laughs>